โยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเดอะคลินเช่นเคยฮะ
เหลืออีกสิบวินาที
กับ ROV ฮะ วันนี้ก็เป็นคิวของวิปฮะ ในการตามหาท่านเทพที่จะช่วยสอนเล่นและสร้างตำราฮีโร่ในคอมเมนต์ฮะ เผื่อใครมีเทคนิคแนะนำก็แวะเข้ามาคอมเมนต์กันได้ฮะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะเผื่อจะเป็นประโยชน์ฮะ ก็จะได้เอาไปฝึกฮะ อันนี้ก็มาสดๆใหม่ๆฮะ วิปฮะไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้จับเลยฮะ แต่มาเจอปะทะกับวาวไฮแล้วก็เอนโซฮะ ตอนนี้ก็จดจดจ้องจ้องฮะ ยังทำอะไรไม่ได้ฮะ ส่วน support เราเป็นแอนเนตฮะ แอนเนตเหมือนไปช่วยโกเวอร่าอยู่ด้านบนฮะ ตอนนี้ก็พยายามเกาะป้อมไปก่อนฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่าไปซ่า ช่วงต้นเกม damage วิปยังน้อยนิดฮะ แย่ง creep ยังแทบไม่ไหวฮะ สไลด์ยิงไป ไม่ทันฮะ โดนวอลไฮแย่งไปฮะ สวยฮะ เคนฮะ ป่าของเราฮะ ส่วนฝั่งศัตรูเป็น mage เป็นดาซี่ฮะ ยิงเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆฮะ พยายามหาตังเข้าตัวให้ได้มากที่สุดฮะ เอนโซพยายามจะโยนโซ่มาล็อกเราฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้หายไปสองฮะ ไม่รู้ว่าอยู่ อือหือดาซี่มาหาก็ถอยฮะ อุ้ยเอนโซดึงฮะ จังหวะนี้แดชหนีก่อน โอ้โห มาสามตัวฮะ พยายามอยู่ในฮะ อยู่ใน ช่วยทีฮะ ขอกำลังสนับสนุนฮะ ใครจะมาฮะ เหมือนมีเคนมาฮะ โยน skill ว่าวไปไม่เป็นไรฮะ แต่เหมือนจะป่าทำให้ศัตรูเห็นนะ โอเคฮะ ไป fight ที่มังกรกันก่อนฮะ
ทำลายศัตรูทั้งหมด
โกวาร่าพยายามสกัดให้
เริ่มการวางกำลัง
จังหวะนี้เหมือนฝั่งศัตรู
ความตายเป็นของ
จะเข้ามาเล่นการ่าแต่การ่าหนีไปได้ฮะ แอนเนต ulti ช่วยฮะทำให้ flick หนีได้ทันฮะ นี่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะการ่าก็พยายาม skill ตอดไปเรื่อยๆ เรานี่แทบไม่มีผลฮะ damage อะไรก็เบาตดฮะ ดาซีพยายามจะ ulti ฮะก็ถอยทิ้งระยะมาก่อน
ไป
ต้องใจเย็นๆฮะ เล่น carry วิปฮะ ช่วงเป็นช่วง late game ฮะ late game นี้ damage ค่อนข้างจะจ้าเลยทีเดียว แต่ต้นเกมนี่คือ ยิงอะไรก็ไม่ตายฮะ รีบเก็บเงินเก็บทองก่อนนะ จะได้มีของไว้ใช้ อย่างวันนี้เอนโซยืนดึงแอนเนตเราไปฮะ แต่แอนเนตเรา ulti พัดออกมาได้ฮะ แต่เหมือนว่าให้จะเข้ามาฮะ จังหวะนี้ต้องถอยทิ้งระยะมาก่อน อันตรายฮะ จดจดจ้องจ้องก็ตอนนี้ก็แอนเนตเรากลับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไปรีเลือดมาฮะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
รอเพื่อนก่อน มีไฮโนมาอีกตัว ใครจะมาช่วยเราได้ฮะจังหวะนี้กด ulti สไลด์เข้าไปฮะพยายามจะเก็บไฮโนฮะ ปัดไฮโนแต่ไฮโนมี ulti ฮะหนีไปได้ฮะ โอเคฮะให้เลือดกับ แอนเน็ตไปฮะเผื่อจะมีประโยชน์ฮะเคนพยายามจะอ้อมหลังฮะจังหวะนี้มีดาซี่มาอีกตัวฮะ โดนหอกแห่งโชคชะตา ขวาเข้าไปแต่เพื่อนจ้วกไปแต่ไม่โดนอะไรฮะก็ต้องถอยทิ้งระยะก่อนฮะ จังหวะนี้ไม่มี mana ก็กลับไปเติม mana ฮะฝากแอนเน็ตตีป้อมไปด้วยฮะ คุมการป้อมไว้ ตอนนี้กลับมาฮะ รี mana มาเรียบร้อย สไลด์เก็บ creep ไปครับ อือหือ จังหวะนี้โกร่ามาทันพอได้พอดีฮะทำให้แอนเน็ตเข้าไป ulti ทำให้ฝั่งศัตรูเสีย การทรงตัวก็ปลิวไปฮะ เก็บมาได้หนึ่งตัว จังหวะนี้เล็งไปที่ป้อมก่อนเลยฮะ อุ้ยดาซีดึงไปถอยก็ถอยอุ้ยโอ้โหโดนวางดักอีก โอเคฮะขอบคุณฮะอือหือกดผิด <laughs> จะขอบคุณไปกดที่หาย ตอนนี้ได้ดาบขี้ฮะ ยิง skill เข้าไป โอเคฮะโกเวร่าเก็บดาซีมาได้แต่เหมือนเอนโซจะแค้นจัดฮะก็เลยเก็บ โกเวร่าของเราไปฮะ เป็นที่น่าเสียดายช่วยไม่ทันฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะเราก็ยังพยายามจะกลับมาดันเลนของเราต่อฮะ ที่เหลือก็ปล่อยให้ทีมอะ เป็น carry ไม่มีตังก็ต้องทำใจฮะ กว่าจะ late กว่าจะเกิดก็ late เลยฮะ จังหวะนี้เคนโดนไล่ฮะไปเคลียร์ creep มาเข้าใส่เอนโซฮะจังหวะนี้ โดนเก็บไปฮะเคนเหลือไฮโน่ฮะ อืม ulti อะไม่ให้ ulti หรอก ฟิกหนีออกมาก่อนฮะ เป็น safe safe ฮะ play safe ฮะ ขอบคุณฮะขอบคุณ ก็ไม่ไหวก็ถอยฮะสำหรับ carry เราก็ เล็งเก็บตังเคลียร์ creep เก็บตังเคลียร์ creep ไปฮะ ยิ่งทำให้เรารวยก็จะมี damage จัดจ้านฮะ ไม่พอ fight กับศัตรูได้ฮะ โอเคฮะตอนนี้เหมือนศัตรูจะขึ้นไปอยู่เลนบนกันหมดฮะเพื่อจะแย่ง Dark กันฮะ นี่ผมก็ปั่นฮะ เอาป้อมไว้ก่อนเพื่อน โอเคฮะพยายามเอาป้อมฮะแต่เหมือนดาร์ซี่จะมากันฮะก็กด ulti แล้วหนีก่อนฮะตอนนี้ ดักศัตรูฮะ อือหือโดนเอนโซดึงเข้าไปกลางวงไฟแบบนี้ฮะกด ulti อือหือเรียบร้อยไม่รอดฮะ มือใหม่ฮะกดลวนๆฮะ ลนนะกด ulti ไว้ก่อนฮะทำให้โดน ยิงฟรีไป ไม่เป็นไรฮะก็ตอนนี้ก็พยายามจะมาดันบน เล็งเคลียร์ creep ตีป้อมเคลียร์ creep ตีป้อมฮะ แต่เหมือนศัตรูจะรู้ทันฮะ ส่งทีมมากันเป็นทีมฮะโอ้โหเรียบร้อยฮะไม่มี skill หนีอยู่แล้วฮะ ก็มอบไปแต่เหมือนว่าเพื่อนเราจะทำหน้าที่ได้ดีฮะเก็บป้อมกลางมาได้ฮะ ก็เมื่อกี้ทำให้ศัตรูสองตัวมาสนใจเราก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จฮะ ก็ในเมื่อเราคิวใครไม่ได้ฮะก็ทำหน้าที่ตีป้อมไปฮะ จะได้มีประโยชน์กับทีมเท่าที่ทำได้ฮะ เพื่อนพยายามจะจบเกมฮะ แต่ช่วงต้นเกมแบบนี้ฝั่งศัตรูเกิดไวก็ถอยก่อน เราเสียโกเวร่าไป จังหวะนี้ต้องเข้าไปรับเพื่อนฮะ กด skill ยิงเข้าไป สวยทาร่า กด ulti เข้าไปแต่ไฮโน่เหมือนจะมี skill ฮะ หนีไปได้ ไม่เป็นไรฮะก็ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน เอนโซดึงทาร่าเราเข้าไปฮะจังหวะนี้ อู้หูโดนดาซี่สองพันกว่า damage ฮะไม่รอดฮะ จังหวะนี้ศัตรูอยู่บนแล้วก็อยู่กลางฮะมีไฮยาเตะมาคอยรับเลนให้ฮะ เรารีบเคลียร์ creep แล้วรีบตีป้อมฮะ เคนใจเย็นๆเคนพุ่งฮะ คราวนี้พุ่งตามฮะกด ulti โดนดึง ไม่รอดฮะ โดนศัตรูยิงตอดเรื่อยๆฮะก็ไม่รอดฮะ เห็นเพื่อนเข้าแล้วเข้าด้วย แต่จังหวะนี้ยืนยิงฟรีฮะไม่มีใครสนใจฮะ ช่วยเพิ่ม damage ให้เพื่อนได้นิดหน่อยฮะ ยิง ulti ดักฮะสไลด์ตามไฮยาเตะ ulti ไปแล้ว เอนโซพยายามเข้ามาดึง ยิงต่อๆไปก่อนฮะไม่ไหวก็ถอยเพื่อนไม่ไหวก็ถอย เราค่อนข้างเสียเปรียบฮะ จะเปิดดาให้ฮะ แต่เหมือนจะไม่มีคนตามฮะไหวหรือเปล่าฮะ เพื่อนไม่ยอมถอยด้วย ต้องมีคนช่วยเช็คหลังบัฟแดงให้ด้วยฮะ ตอนนี้มาอยู่นี่กันสามตัวฮะแต่ไม่มีคนเช็คด้วย อือมีไฮยาเตะโดนโดนไฮยาเตะแย่งไปฮะ เข้ามารำอีกอือเก็บเราไป ตัวหนึ่งฮะทาร่า อุ้ยอือ พยายามจะหนีฮะโอ้โดนไฮโน่ปาหอกเข้าไปฮะ เจ็บตูดเลยทีเดียว ไม่เป็นไรฮะพยายามกันบ้านไปก่อนฮะพยายามจะไฟสู้ฮะ ส่วนไฮโน่ฮะแบบนี้ไม่ให้รอดฮะยิง burst damage เข้าไปฮะชุดเดียวหายฮะ เออยังพอไหวพอไหว สกอร์สูสียี่สิบหก ยี่สิบสาม ก็ยังพอทำทำเนาได้ฮะตอนนี้เราได้แค่สองตัวฮะโอ้โห
ป้อมในของเราถูกโจมตี
พยายามอย่าตายเยอะก็พอฮะ
ถอย
ลดเงินของศัตรู พยายามจะเข้าไปช่วยแต่เหมือนจะอยู่นอกระยะฮะก็ถอยออกมาก่อนฮะ สไลด์ใส่ดาซี่ดาซี่ตายไป โดนโกราเก็บฮะ จังหวะนี้ไหลยาวฮะไหลยาว รีบเคลียร์แล้วไปเลยฮะ
โจมตี
ลุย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  ให้เพื่อนเคลียร์คนฮะ อืมจังหวะนี้ไม่รอดฮะไฮโน่ damage เราแรงฮะตอนนี้
โจมตีบ้านศัตรูเลย
บอกแล้วช่วง late เป็นของเราบ้าง สไลด์เข้าไปหาไฮยาเตะฮะ เออสไลด์ยิงสไลด์ยิงเรียบร้อยเก็บไปฮะ
ฉันมอบให้คนไร้ค่า
มีใครจะมาอีกไหมไม่มีก็ตีป้อมแล้วฮะ จังหวะนี้เราต้องจบเกมก่อนฮะ for team for team not for kill ฮะ โอเคฮะวันนี้ก็ชนะไปฮะก็ขอบคุณ ทุกท่านด้วยนะครับทั้งคนในทีมแล้วก็ คนที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วย ส่วนใครที่อยากแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้เลยฮะ สำหรับฮีโร่ตัวนี้ฮะวิปฮะ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมหรือเทคนิคดีๆก็แวะเข้ามาทักทายกันได้ฮะ วันนี้ก็ทำหน้าที่แค่ช่วยเพื่อนตีป้อมให้เพื่อนแบกไปฮะ โอเคครับวันนี้ก็สนุกมากฮะก็ขอบคุณผู้ติดตามทั้งสอง สี่ร้อยยี่สิบสองท่านด้วยฮะ วันนี้ไปก่อนละฮะบ๊ายบาย